สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ วันนี้มาเจอกับ เอฟ ซี อีกแล้ว วันนี้เจอสิวนะคะ น้องเป็นสิวอุดตันนะคะ อันนี้คือสิวอุดตันนะคะ เป็นสิวติดสารไหมนะคะ เป็นสิวเกี่ยวกับกลุ่มฮอร์โมนค่ะนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาดผิวนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ พี่กุ้งจะทำการกดสิวอุดตันหัวเปิดนะคะ วันนี้คือหัวเปิดก่อนนะ เพราะว่าน้องอ่ะยังเด็กอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราอ่ะไปกดอุดตันหัวปิดเลยนะคะ แล้วก็ไปกดอักเสบเลย นี่คืออักเสบค่ะ น้องก็จะเจ็บนะคะ อ่ะ เราเริ่มค่ะ ขออนุญาตนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ นะ ทุกคนค่ะ ดูไปด้วยกันนะคะ ไหวนะลูก
ครับ
อ่า ค่อยๆนะลูกนะ อืม เอา เอาให้ไหวนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องกันนะคะ น้องจะได้หล่อไวๆนะคะไหวไหมลูก
ไหวครับ
ได้นะลูกนะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พี่ๆคะ มาส่งกำลังใจให้น้องกันนะ อืม พุ่งเลยนะคะ น้องเงยหน้าลูก ขอบคุณครับไหวนะลูก
ครับ
เก่งมากๆเลยค่ะลูก อันนี้ เขาเรียกนะ ผิวมันเนิร์ดนิดนึงนะลูก อืมอืม อืมอักเสบพี่กุ้งยังไม่กดนะคะไหวนะลูก อดทนอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
เก่งมากๆเลยลูก เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ให้กำลังใจน้องนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ สิวอุดตันต้องกดนะคะพี่คะ ถ้ากดออกสิวจะได้หายนะคะ เห็นไหมคะอันนี้อันนี้คือกดแค่หัวเปิดนะคะ อ่าแค่หัวเปิดยังเยอะขนาดนี้เลยค่ะพี่ขา นะคะ ลูกนะ อักเสบก็อยากกดนะแต่อดทนนิดนึงนะคะ อันนี้คือเทคนิคการกดของเรานะคะพี่กุ้งกดสิวนะคะเวลาเราทำการกดสิวของลูกค้านะคะเราจะไม่ตะบี้ตะบันกดนะพี่จ๋าเพราะอะไรถึงไม่ตะบี้ตะบันกดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผิวของน้องจะระบมนะคะเราจะกดนะคะเฉพาะเม็ดที่กดออกได้ง่ายๆก่อนแต่เราจะกดออกจำนวนมากเม็ดนะคะเท่ากับผิวและสิวของน้องที่เป็นมานะคะ อันนี้คือหายจริงนะคะแต่ถ้าสมมตินะคะเราไปไล่กดแบบทุกเม็ดทั้งหน้าอย่างเงี้ยค่ะผิวของน้องจะระบมนะคะพอระบมปุ๊บหลังจากการกดไปนะคะจะทิ้งรอยแล้วก็อักเสบฉะนั้นนะคะเวลาเราทำการกดนะคะเราจะเลือกกดเฉพาะเม็ดที่กดได้ก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะหลังจากการกดสิวนะคะอย่าลืมดูแลผิวนะคะอันนี้คือสำคัญมากๆนะคะหลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยปุ๊บนะคะเราจะทำเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะด้วยน้ำตบผักเอ็มใส่พืชเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะมาร์คลดเชื้อสิวอันนี้ใช้ละลายหัวสิวค่ะนะคะละลายหัวสิวจะช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะทำให้หัวสิวหลวมกดได้ง่ายด้วยนะคะมาร์คลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวสุดท้ายเลยนะคะมาร์คล้างสารพิษผิวพื้นฟูผิวด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะตัวนี้นะคะล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างและควบคุมการเกิดสิวใหม่ได้ด้วยค่ะคลิปนี้หากชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่กุ้งหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ